สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกปูแกงจังหวัดเชียงรายนะครับ ผมก็มากับคุณตานะครับ แล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องๆนะครับ ตอนนี้เขากำลังขนของลงอยู่นะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะไป ตรงไหนบ้างแล้วก็ ไปไกลแค่ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูตรงทางเข้าก่อนนะครับ ผม นี่นะครับทางเข้า
Wow.
ป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นทางเข้าน้ำตกปูแกงนะครับ แต่ละชั้นก็ยาวมากเลยนะครับ มีตั้งแต่ สองร้อย เมตร จนถึง หนึ่งกิโลเลยนะครับ และส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ผมของน้ำตกของเรานะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับผมต้นไม้เยอะมาก สวยงามเหมือนเดิมทุกวันนะครับ และนี่นะครับจะเป็นทางเข้า ในโซนของน้ำตกนะครับผม และตอนนี้เราก็มานั่งชิวกันนะครับ ก็กำลังเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะนั่งกินข้าวชมวิวนะครับผมฟังเสียงน้ำตกแบบผ่อนคลายผ่อนคลาย ก่อนหน้านี้นะครับผมก็พาคุณตาไปเดินรับบรรยากาศมานะครับผมกินลมชมวิวนะครับไปเดินรอบๆในส่วนของทางเข้าน้ำตกมานะครับคืออากาศเย็นมากจริงๆนะครับผมเสร็จเราก็พาคุณตามานั่งนะครับเมื่อเราตั้งโต๊ะเสร็จนะ เฮ้ยนี่มันพี่เกมนี่ พี่เกมเหรอ ตอนนี้พวกเราก็จัดโต๊ะกันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนเด็กๆก็ไปเล่นน้ำกันนะครับผม และผมก็ฉีดยากันยุงให้คุณตานะครับ เพื่อนๆที่ชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมพกกันด้วยนะครับ ยากันยุงหรือว่าอ่าสเปรย์ป้องกันแมลงนะครับ และนี่ก็จะเป็นอาหารที่พวกเราเตรียมมานะครับผมก็จะมีส้มตำนะครับ แล้วก็ยำวุ้นเส้นอันนี้เยอะมาก แคบหมูนะครับ ยำหมูยอ แล้วก็ไก่ย่างห้าดาวของเรานะครับผมนี่ก็จะเป็นอาหารทั้งหมดที่พวกเราเตรียมมานะครับ ว้าว สวยมากนะครับทุกคน มาเลย ว้าว น้ำเย็นมาก โอ้ น้ำเย็นมากอากาศดีสุดๆเลยนะครับผมใครที่ชอบความหนาวความท้าทายนะครับมากันได้นะครับผมน้ำตกปูแกง หนาวสุดๆหยุดไม่อยู่ วันนี้ก็ เป็นวันที่ประมาณเอ่อสิบหกนะครับผมเฮ้ยสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยว วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดอ่าพฤศจิกายนนะครับผมก็ อากาศเย็นๆนะครับผมตอนนี้อยู่เชียงราย เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่รอมานานนะครับผมก็เดินทางไกลนะครับค่อนข้างหิวนะครับ แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมดองคลิปนี้มานานมากนะครับเป็นเกือบปีแล้วมั้งผมว่าจริงๆชอบคลิปนี้มากนะครับผมแล้วก็อยากตัดมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลาเลยเพราะผมยังไม่เคยได้รายได้จากการตัดคลิปเลยนะครับผมเลยต้องทำงานอื่นไปด้วยนะ อาหารอร่อยมากนะครับตอนนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือกินข้าวต่างสถานที่นะครับ หนังไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ตั้งใจมากนะครับตอนนี้คือตั้งใจกินมากครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมพลังเพื่อเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ไม่เอาไปหรอกไม่เล่น
เราก็จะเน้นของที่กินง่ายนะครับแล้วก็ อร่อยมากบอกเลย
โย่
สวัสดีครับตอนนี้พวกเราจะพาเด็กๆไป
วันนี้
น้ำตกชั้นหนึ่งกันนะครับพร้อมหรือยังเด็กๆ
พร้อมแล้ว
Let's go
เราถึงชั้นหนึ่งแล้วหรือเปล่า
ใช่เหรอวู้
อย่างสวยอ่ะทุกคน
วู้
อะไรอ่ะ
โวเอเอเอโวเอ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 
ก่อนนะ
เอตกใจนะมีปลาด้วยนะครับมีปลาด้วยนะครับดูดิดูดิ
โอ้ คุณเร็วอ่ะ
ดูดิดูดิทุกคนและนี่เราก็ถึงชั้นหนึ่งแล้วนะครับว้าว สวยมาก วู้ฮู้ ว้าว ว้าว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  ว้าวสวยมากเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันนะครับ
Let's go ไปไป
เอาตรงนู้นตรงนู้นตรงนั้น
อ่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
อ่ะเห็นละเห็นละอ่ะ
ไปไปไป
เอายัง อ่ะอ่ะ
ฮะ acting จัดอะ
เฮ้ยพี่ยังทำไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็น
โอ้ยทำไมครั้งเดียวเองอะ
ทำไม่เป็นเนี่ยดูนะดูนะทำไม่เป็น เนี่ยอันนี้ก้อนนี้ได้แล้ว โอ้ย เอาใหม่ก้อนนี้ได้จริง
เฮ้ยสองครั้งสองครั้ง ไม่ธรรมดา
พี่อันเนี้ยโคตรเป็นโคตร
ต้องหาแบบแบนๆเลยอะ
พี่รู้เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังหาก้อนหินที่แบบว่ามันแบนๆนะครับทุกคน
นี่ไงพี่มิน
เนี่ยนี่ไม่รู้ได้เปล่า
เนี่ยเนี่ยแบนจับ
เออจัดไปโชว์ไปเลย เอ้ยตามพี่ตามพี่ ขอทางหน่อย
ไปอ่ะ
อ่ะ
หายไปหน่อย
อ่ะ
ขอแก้มือแก้มือ
แก้มือ
แก้มือรอบสอง
เย้
สองรอบสองรอบ มา
อ่าตายตายเองบ้าง
เฮ้ย
มาเดี๋ยวผมสามรอบ
หาหินให้หน่อย
ดูนะเดี๋ยวสามรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
มา
เอาใหม่เอาใหม่มาอยู่ตรงนี้ดิ
เข้ามาหกไปแล้ว
มาอยู่ตรงขอบขอบดิมันจะได้ไปไกลๆหน่อย
เฮ้ยสรุปจะได้ไปชั้นสองไหมน่ะ
เฮ้ยพี่หยุดหน่อยดิ
เล่นตรงนี้ก่อน เฮ้ยเกือบสองสองแล้วเกือบสามเกือบสามเอาขอสามครั้ง
ได้
แบบนี้เหรอ
ต้องหา เงินอะไร
โอ้ยชนอ่ะ
ตรงนี้คือลึกมากนะครับผมต้องหัวเข่าแล้วนะครับนี่ครับ
ไม่ค่อยหนัก ครั้งที่แล้ว
รองเท้าต้องยางดีแค่ไหนกว่าจะขึ้นได้นะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ต้องซื้อรองเท้าใหม่
เราจะต้องเดินลงไปเอ้ยเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร เมื่อกี้เราขึ้นมาสองร้อยเมตรแล้ว
ระวังลื่นระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น
ไปกลับก็หนึ่งกิโลพอดีอ่ะ ผมไหวอยู่ผมไหวอยู่ โอเคดีนะรองเท้าผมผม นี่ครับ แล้วก็ อยู่จุด
แล้วก็ มีน้ำลงอีกแล้วนะครับผมตรงนี้
แต่ไม่ใช่จุดที่สอง
ใช่แล้ว นี่คือช่วงระหว่างทางนะครับผมระหว่างทางก็คือสวยแล้วนะครับผม
ได้ feel ของธรรมชาติทุกคน
ธรรมชาติสุดๆนะครับจังหวะนี้
เฮ้ย
จะเป็นยังไงต่อไปชั้นสองเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
โอ้โห
ระหว่างทางนะครับผมก็จะมีมีอะไรเด็กๆเถาวัลย์
มีป่า แล้วก็แล้วก็มีความสูงขึ้นเรื่อยๆ
ได้ ทุกคนต้องมาช่วยกันกดติดตามนะลงทุนขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วว้าวข้างหน้าสวยมากเห็นปะ
ใช่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
subscribe
โอ้ข้างหน้าสวยมาก
กด subscribe สนับสนุนด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับจัดไป อ้าวสรุปแล้วตัวนี้คือชั้นที่หนึ่งนะครับที่เราเล่นตัวเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับผมมันคือ
มันคือ
มันคือชั้นศูนย์
มันคือต่อจากที่เราเล่นเมื่อกี้
เฮ้ย
มันคือชั้นศูนย์ไง
นี่คือชั้นหนึ่งนะครับ
โอเคเด็กลองเดินเข้าไปเล่นนิดนึงก่อนนะ เขาจะได้
ไม่ตรงนั้นมันมีสะพานนะ
โอเคไปตรงสะพานแล้วกันมา นี่นะครับมีเถาวัลย์
อะ
มีแบบต้นไม้ใหญ่ๆนะ
โอ้โหขวางทางด้วย
ว้า
ทุกคนต้นไม้ล้ม
ตอนนี้ เฮ้ยเรากำลังลอดอุโมงค์อยู่ ว้า
เรือ
อะไร
ว้า
เนี่ย
ว
สะพาน
อันนี้สวยมาก โอเคครับตอนนี้เราจะไปไหว้ศาลเจ้าก่อนนะครับ
ไปเรื่อย
ว้าว และนี่คือระหว่างทางขึ้นไปชั้นสองนะครับทุกคนสวยมาก
โคตรยากนะทุกคน
ว้าวใหญ่มากเลยอ่ะ
ทางหลังทางเลย
มาลงมาลงมา
เราจะมีไหมครับตลอดการเดินทาง
โว้ เด็กๆมาแล้ว เราต้องทำเวลาหน่อยเพราะว่าแสงมันเริ่มหมดแล้ว ว้าว
ทางน้ำจะพา เห็นได้ที่มีเป็นกบ
มาเด็กๆมากับพี่หน่อย
อุ้ยน่าน่าน่า
มามามา
อ้า
พี่เมียนแป๊บ เราเดินมา
ไป
คนดูดูทางมันเละมาก
ไป
เห็นในนั้นมันเหมือนไม่เละใช่ไหม
ใช่
แต่ในแต่ชีวิตจริงอย่างเละเลยนะทุกคน
แบบมันชันมากทุกคน
ดูแต่ที่มันล้มหรือเปล่าก็ไม่รู
แต่เดี๋ยวเรา
้
ค่อยๆเดินจับราวด้วยจับราวด้วย
มันต้องเหนื่อย ต้องใช้ทางเทคนิคนึงอ่ะพี่เอง
ว้าว
น้ำจะไม่ลึกเลยนะมาเที่ยว หนักกว่านี้
ที่
เฮ้ยตรงนี้มีหลุมด้วย
ระวังหลุมด้วยนะครับ
ใครจะมาตามก็มาได้เลยนะครับที่ น้ำตก
อะไร
น้ำตก
ว่าทำไมมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ปูแกง หรือว่าที่ชั้นเก้า ไม่ถึงเราก็ขับรถขึ้นไปอ่ะ
มันจะขึ้นได้ที่ไหนแล้ว
ขับรถแบบตรงขึ้นสูงเลยอ่ะน้อง
ว้าวตรงนี้ก็สวยนะ
น้อง ทุกคนอีกยี่สิบเมตร ใกล้ถึงแล้วชั้น ชั้นที่สอง
ชั้นสองนะครับจะถึงแล้วนะครับผมอีกยี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ
ก็นิดเดียวอ่ะ
น่าจะตรงนี้ปะข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่มั้งเอออันนี้แค่แหละอันนั้นชั้นสอง เออเนาะ
มันมีป้ายบอกใช่ไหมตรงนั้นอะ
ใช่ตรงนั้นสอง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถึงชั้นสองนะครับ
ปากกาอันนี้ สวรรค์
ว้าวสูงมาก
ทาง มากนะ แนะนำให้ใส่รองเท้า ปีน ปีนเขามานะ
ใช่ใช่เราต้องใส่เราต้องใส่รองเท้าปีนเขามานะครับ
แต่พวกเราใช้รองเท้าแตะมา
แต่ว่าเป็นรองเท้าแตะที่มันยึดดีนะ
ใช่
ไม่ลื่นใช่ไหมของพวกเองอะ
ไม่ลื่น
ไม่ลื่นไม่ลื่น
ถือว่าโอเคเลยนะครับ
มันยี่สิบเมตรตรงไหนเนี่ย อ้าวชั้นสามหกสิบกิโลเองเหรอเฮ้ยหกสิบเมตรเองพี่มิน ชั้นสามหกสิบเมตรเอง
โอเค
ไปแล้ว
งั้นเราจะไปถึงชั้นสามแล้วกันนะครับผม เขาบอกว่าอีกแค่หกสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
โคตรใกล้
เดี๋ยวถึงชั้นสามแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ
วิ่งก็ถึงแล้วทุกคนเพราะ
ใช่ใช่
ขนาดโรงเรียนเด็กยังมีแข่งวิ่งห้าสิบเมตรเลย
ใช่ไหม
ใช่
จัดไป
แล้วก็บ่อยมาแค่เจ็ดคนเอง
มันจะมีทางลงให้เราไหมเนี่ย
นั่นแหละสไลเดอร์ลงมาเลย
โอ้ไม่ไหวนะ
ตูดฉี่กันพอดี
ระวังพื้นด้วยละ
ด้วย
โหดูทางดิ
โอ้ อาจจะสะดุดอันนี้ล้มลงไปเลยนะ แต่มันต้องต้องเกาะตรงนี้นะ
ไหวไหม
ไหวชิว
ทางเริ่ม
ไป
ทางเริ่มปลอดภัยแล้วทุกคน ทางเริ่มปลอดภัยทีละนิดนิดนิด
แล้วไหนเนี่ยชั้นสามเนี่ย
เออนั่นแหละ แล้วไหนอะชั้นสามอีกหกสิบเมตรไงก็
น่าจะใกล้ๆแล้ว
เออน่าจะใกล้อยู่แต่มันสูงเฉยๆ
ใช่ใช่
จริงๆถ้าเป็นทางตรงกว่านี้ก็ถึงแล้วแต่ว่าเราต้องเสียเวลาขึ้นบันไดด้วย นี่ไงถึงแล้ว เราไม่ได้ไปชั้นสองอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามแล้วนะครับ
ทุกคนเรา
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสามแล้วนะครับเย้ เก่งมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดูว่าชั้นสามเนี่ยสวยไหมแล้วก็มีอะไรที่แบบที่แตกต่างจากชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับผมไปกันเลย
เดี๋ยวรองเท้าหลุดเลย เพราะ แต่เต่ากินน้ำ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงโอ้ยลึกลึกมากลึกมาก
ทุกคนอย่างลึกเลย
โอ้ ลึกมาก ดูดิดูดิเห็นขาเด็กๆไหม
เขา เออประมาณขาเด็กเลยอะ เลยเข่าด้วย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปแบบจุดชมวิวในชั้นสามนะครับผม
ประมาณ ต้องสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรขึ้นไปนะ
ใช่ใช่ใช่
บอกได้นะ
อ้าว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสี่ต่อ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสามแล้วนะครับ
ว้าว
ว้าวสวยมาก ว้าว
โอ้โหชั้นสี่แปดสิบห้ากิโล
ว้าวรอก่อน
แปดสิบห้าเมตร
เอาแค่นี้พอ
เออวันเดียวแค่นี้
ว้าว
น้องชั้นสี่แปดสิบห้าเมตร
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับกันแล้วนะครับ
ประมาณหนึ่งกิโลสิบเมตร
ห้าร้อยสี่เรามาถึงห้า
ไม่คิดไม่คิด
และนี่ก็คือทางลงของพวกเรานะครับ
มันก็ทางเดินมาแหละแต่ว่าตอนลงมันรู้สึกจะยากกว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ เออมันจะชัน ชันค่อนข้างที่จะชันนะครับผม
เนี่ยดูดิรอยเท้าคนลื่นอย่างเยอะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่
พี่ไงพี่ไงพี่ลื่น
รีบไปรีบไปหมดหมดเยอะระวัง
พี่ลื่นเมื่อกี้
หมดเยอะมากว้าว ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยไปอีกแบบหนึ่ง มันจะมีระดับชั้นแบบทีๆอ่ะ แต่ก็สวยอยู่นะครับนี่
เอาดี นี่น้ำตรงนี้ลึกมาก
น้องเดี๋ยวเราเจ้าต่อไหม
ว้าว
ทางลงเนี่ย
โอ้โหทางลง นี่เราขึ้นมากันอย่างนี้เลยเหรอ
เออนั่นแหละที่กูนั่งคิดอ่ะใช่ ถ้าเราขึ้นมาถึงนี่เลยเนี่ยขาสั่นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้ขาสั่นหรอก ยังรู้สึกมากกว่า ที่ขาสั่น
นี่นะครับระหว่างทางลงสวยมาก
นะ ทางที่แบบว่า ทาง
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เราจะจบคลิปกันแค่นี้นะครับผมก็ไปได้แค่ถึงชั้นสามนะครับผมกับเด็กๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอ อี พี ต่อไป มาเด็กๆมาจบคลิปกัน เดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับผมเราจะไปถึงชั้นหกแล้วกันเนาะ
ใช
อีพี
่
หน้าเราจะไปถึงอ่าชั้นสี่และชั้นหกนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไปวัยรุ่น
บ๊ายบาย
จัดไป
จัดไป
เจอกันครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายครับ ว้าว
เล่นจนมือ